ครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟลำชีนะครับเราจะมา ซื้อตั๋ว รถไฟนะครับ เป็นรถไฟ ดีเซลรางท้องถิ่นนะครับที่ 421 เดินทางจากสถานีลำชี คือขบวนรถเนี่ยต้นทางจากนครราชสีมาไปอุบลแต่ว่าเราจะเดินทางจาก สถานีลำชีนะครับไปที่สถานีรถไฟสุรินทร์ซึ่งเป็นสถานีถัดไปข้างหน้านี่แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางนะครับตาราง การเดินรถนะครับที่จะมีขบวนรถไฟนะครับผ่านสถานีลำชีในแต่ละวันนะครับมีขบวนอะไรบ้างนะครับก็จะมี ตารางบอกเวลาขบวนรถนะครับซึ่งก็จะมีแบบนี้ทุกๆสถานีนะครับถ้าท่านเดินทางโดยรถไฟบ่อยๆก็จะทราบกันดีนะครับ สุรินทร์เท่าไหร่ สุรินทร์คนเดียว
2 บาท
ฮะ
2 บาท
โอ้เวรกรรม
รถไม่ลดราคาเท่ากัน
โอ้ โอ้2 บาทชาตินี้จะได้กำไรไหมวะเนี่ย ไอบัตรคอรฟอนี่ก็เท่ากันใช่ไหม
เหมือนกันพี่มันเต็มที่แล้ว
โอ้ขั้นมันขั้นต่ำใช่ไหมโอ้
เต็มที่แล้ว2 บาท
คุณละอายแก่ใจเหลือเกินว่า <laughs> ใช่ คือจริงๆมันมีบัตร พนักงานนะก็คือหมายความว่าเป็นบัตรคอรฟอก็คือผู้ที่เป็นพนักงานของการรถไฟเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษในเรื่องของการลด ค่าราคาค่าโดยสารเนี่ยนะครับครึ่งหนึ่งของราคาโดยสารชั้น3นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมัน2 บาทอะเพื่อนๆก็คือว่าถูกที่สุดในโลกแล้วมั้งนะ ค่ารถไฟ2 บาทนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือนี่คือตั๋วรถไฟที่ผมได้มานะครับ นะฮะ อันนี้ก็คือในรายละเอียดของตั๋วโดยสารนะครับก็ ที่ขบวน421นะครับไล่จากซ้ายไปขวาเนาะนะครับ นี่นะครับ ขบวน421นะครับเป็นรถท้องถิ่นนะครับวันที่8 มกราคม 2563รถออกเวลาออกคือออกสถานีลำชีเนี่ยนะครับ8:55นะครับถึง9:04ใช้เวลาเดินทาง กี่นาที9 นาทีเองนะครับ ประเภทรถชั้น3นะครับกสข74รถดีเซลรางนะ ไม่มีเลขที่นั่งเพราะว่าเป็นรถท้องถิ่นนะครับก็ไม่ค่อยกำหนดเลขที่นั่งมา ราคาตั๋วโดยสารนี่2 บาท <laughs> โอ้ตลกมากเลยอะ ลำชีสุรินทร์โอเคนะฮะได้ตั๋วแล้วเราก็ไปรอรถกันนะรถก็จะเข้าละใกล้ละ ตอนนี้ผมถึงสถานี สุรินทร์นะครับสถานีสุรินทร์แล้วนะครับก็ รถ ขบวนที่421นะครับจากนครราชสีมาขบวนนี้ไปอุบล เข้ารางที่2นะครับเพราะว่าต้องรอหลีกรถ สวัสดีครับ <laughs> หลีกรถขบวน ที่428นะครับจากอุบลไปโคราชนะครับ และผมก็จะนั่งขบวนนี้แหละ กลับไปลำชีแต่ว่าตอนเนี้ยนะครับ รถไฟมาหลีกกันที่สถานีสุรินทร์ฉะนั้น ผมก็ต้องลุ้นนะว่า ภารกิจในเซเว่นของผมจะทันเวลาหรือเปล่า
โปรดทราบ ขบวนรถเทียบชานชาลา
ก็ ต้องทำเวลานิดนึงนะครับเพื่อนๆเซเว่นอยู่หลังสถานีนี่แหละนะครับใกล้ๆนะฮะ
ขบวนที่428
นี่ฮะ ภารกิจ ของผมวันนี้ ก็คือ มาเซเว่น มา มีบัตรเอา member ไหม
บัตรไม่มี
ไม่มี 2 รายการ69
ครับ เสร็จแล้วภารกิจของผม วิ่งไปขึ้นรถทันไหมเนี่ย <laughs> ก็คือ all member นะมีแต่เสียเวลาขี้เกียจกรอกขี้เกียจกดก็เลยบอกไม่มี โชคดีรถยังไม่เข้า เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋ว อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่สุรินทร์นะครับซื้อกลับไปลำชี ลำชีครับพี่ รถเข้าพอดีเลยอ่ะ ลืมเงินทอนด้วย <laughs> ลืมเงินทอนด้วยลืมเงินทอนด้วย เขาลืมทอนเราก็ลืมรับ ไม่เป็นไร รถเข้าพอดีแล้วก็ ทันพอดี ไม่รีบละรถเข้าละ <laughs> เราก็เสร็จธุระของเราพอดี ดูใช้เวลาแค่ประมาณ2 นาที3 นาทีเองไปเซเว่น โอเค อันนี้ไม่ใช่ดีเซลรางละคราวนี้เป็นรถบชส.
ครับตอนนี้ขบวนรถ กำลังเคลื่อนออกจากสถานีรถไฟลำชีแล้วนะครับขบวนที่ 428 นะครับไปทางสถานีนครราชสีมา ผมลงมาก็ นะครับรอ ส่งขบวนรถออกจากสถานีนะครับดูการทำงานของเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟลำชีนะครับ ก็ จบลงไปนะครับสำหรับการเดินทางของเราในวันนี้ก็สิ้นสุดลง นะครับผมก็ได้ นี่นะฮะ ของ ที่ต้องการ จากเซเว่นสถานีรถไฟสุรินทร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับราคา เท่าไหร่วะ54 บาทหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดที่เคยซื้อนะครับ แล้วก็ ค่าเดินทาง ต้นทุนในการเดินทางนะครับนั่งรถไฟไปสถานีรถไฟสุรินทร์ ไปกับ ขาละ2 บาทเพื่อนๆ เที่ยวหนึ่ง2 บาท ไปกับ4 บาทโอ้โหนะครับสุดยอดไปเลย เป็นการนั่งรถไฟ ในไปเซเว่นนะครับ คือเดินทางด้วยยานพาหนะที่ถูกที่สุดในโลก <laughs> นะครับก็คือนั่งรถไฟไปเซเว่นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่อง YouTube Channel ของเรานะครับเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ